จ้า แฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า พาลุกพา ลงทงลงทา ดูดปลากล้วยเพิ่น เด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับทางในถึงต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ ยายสิ มาหากินหาอยากสิมานบ่น้อมื้อนี้ ขอให้เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อดูดเบิ่งคักๆเบิ่งไหตาทองไปบ่ทันตาทองมาเบิ่งบรรยากาศ น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย นี่ไป แหวะแหวกแหวกให้คนในเท้า
น้ำเต็ม
เอา ลุยเบิ่งก็มันดีหลายอยู่ที่เท้า หางน้ำหลายที่เท้า โอ้ย
ต้นน้อย
แหวกแหวกแหวกเจ้าแหวก ปาดบาละกำพี่น้องเอ้ย
บาทกรอบเลยพี่น้อง
เออ
บาละกรอบผมมันบาละกรอบ
เอาเอาเอา พี่น้อง มามามีเสียงปลา อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เนี่ยบ่เห็นง่ายๆหรอกพี่น้อง
อืมน้ำบ่ทันบกดูเลยจ้านี่ อืมเสียงปลา เดี๋ยวน้ำบกของขอนลงไปอีกย้ายมา หน้าบ้านเก่าเด้อจ้าเด้อหมานบ่น้อมื้อนี้
พี่น้องนี่
หาลุ้นเบิ่งเออ เออ มื้อนี้บ่แม่นหน้าพี่น้องหน้าพี่น้องบกหมดแล้ว แหวกแหวกเขาแหวก ต้องสระน้ำสระบ่ได้ดอกนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวออก พอมาเกี่ยวเร็วๆเด้อพอสิได้หาเนาะเฒ่า
นี่จ้า
อืม ปาดพี่น้อง
สู้อยู่พี่น้อง
อืม เออบาดละกำพี่น้อง อืมคุพามาเผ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 าก็ไปแล้วหดคุ อืม
พี่น้องเด้อ
อืม
กำมาเลยล่ะพี่น้อง
อุ้ยน้ำขึ้นน้ำเรือไหลอีหลีน่ะเฒ่า
หลายปีอยู่
เรือไหลก็ป่าไหลเนาะโอ้ยจะคอยมาเอาในหลังเนาะเฒ่าเอาอีกก่อนเอาในนี่ก่อนมาสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาสะซอยกันเด้อ หลายมือก่อนนี่ อืม อืม
หลอกมาใส่
เอาหลอดมาใส่ด้วยเฒ่ามือมือแรงมือแรง เดี๋ยวคนมาหลุดมึง
กล้าถือกบ
เดี๋ยวจะท้องสิเอาหลอดใส่ด้วยจ้า
กบนี่เนาะ
อืมอย่าลืมได้ว่าเอาหลอดมันใส่ก็คือเอาหลอดมันใส่มือแรง
อ่ามันมีนะ
ฮะ
กบมันมี
ห้อยกบมันมีอยู่นะเออเออ ถ้า
เห็นห้อยหนึ่ง
ถ้าเอาอันนี้มาเขาว่าเอาป้าเข็งเป็นหยังเนื้อก็ได้เด้อเฒ่าเด้อเอามาจากสองหลัง สามหลัง จุ่มเดียวฮึ ปาดดินหลายคักเลย เอาบ่หมดแท้ๆเลยเท่านี่น้ำมันหลายเนาะ
ทั้งหมดบ่หมดดอกพี่น้อง
นะ ยายบ่ได้ลงไปมันมีแต่น้ำมันบ่อ้ออ้อ คันเอาบวงนี่สิได้อยู่ เครื่องคุคือเต็มคุเท่า
หลายเติบอยู่พี่
คันเอาหมดนะ อืมเสียงดี นะ เออบาละกำ เฮ้ยพี่น้อง อืม เสียงกาสิมากินอีหยังเนาะ อืม กามันสิมาซื้อเนาะป่าที่เท่านี่ อืม
เฮ็ดเอาหัวคนเว้านำบ่เด้อ
<laughs>
นี่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
ลงมากินคนเว้า
มันอยู่ในหากอันนี้นะทางหากเขา
อ้อ อ้อเขาแน่ล่ะเนาะ
เออ เออปาดปาดนี่นี่เท่าก็ตัวนี้เท่า อืม อืมเห็นบ่พี่น้อง อืม มาหาหยังเนาะคอยสิมาสาเอาอีหลีเลยเท่านี่ น้ำมันหลาย เอา น้ำมันหลายอยู่เจ้า
น้ำยังหลายเติบอยู่
จะคอยมาเอาเท่าไปหาผักก่อน
อือก็สิเอาผักเอาป่าหมู่นี่ล่ะ
เออเอาไปออมใส่เลยเนาะเจ้าเนาะ
อืมดึงกัน
ปาดพี่น้อง
คือละกำเลยพี่น้อง
นี่ บาละกำขนาดน้ำบ่ท่านบกได้พี่น้องนี่ อืม มาเด้อเพื่อนครับทางในและต่างประเทศมา หาแหวกเขาก็ตาทองเด้อมื้อนี้ ยาย ตื่นขึ้นแต่เช้ายายเลยมาหาแต่ดึกๆเออ
นี่พี่น้อง
เออพี่น้อง เออ
พ่อจะเขา
ไปพ่อกันเถา จะคอยมาสาเอาไปหาผักมาไปแกง
โอ้โหห้อยหยัง
ห้อยกูเมียว่ามือแรง มือแรงให้มาใส่อยู่มือแรงจะคอยมาสาเอามืออื่น
ห้อยกบห้อยไผ่บ่
เออ
อืม คือไปทางผู้
ไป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  พ่อพ่อพ่อเออ
เสียงแอะแอะแอะอยู่ทางผู้ก็มี
โอ้เสียงหลายเดี๋ยวมือนี่จะให้ตาทองมาใส่ ใส่แงบมือนี่ใส่หลอบเขาอื่นบ้านเฮาบ้านแมงแงบต้องรอหลอบเนาะไป ไปหาเก็บผักไปออมให้เบิ่งเฒ่า อืมป่าเอาจับเอาปาดพี่น้อง นี่ใส่ถุงยางก็ได้หลาย อืมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่น่ะบาทละกำเลย คุบเอออุ้ยเห็นบ่พี่น้องขนาดน้ำหลายๆเอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว เออปาดปาด เบิ่งทีล่ะเต็มกำเบิ่งพี่น้อง
มันขึ้นบ่ถึงหมองมันถึงนี่
ดีเอ้าถึงมองอยู่บ่เออ
บ่บ่เห็นหมองมัน
ไปกระสานเฮา
ก็เห็นหมองแล้วเขา
เราควรมาใส่หลอบอีหลีแหละมึงแรงให้ตาทองมาใส่มาใส่เด้อ หลอบเฮาไปนานบาละกำอีก
ก็ไป
เก็บผักได้ก็สิไปเฮือนละบัดนี้ ไปหาผักหาบกบัวปอนแล้วสิไปแกงกินแต่เช้า แล้วก็สิมาหาบกบัวขึ้นไป เบิ่งผักก่อนเด้อจ้าเด้อนี่พูน เอาบกบัวไปออมใส่ป่า อยู่ในเต็มอยู่นี่ หากมันมีหน่วยบ่ล่ะเฒ่า ขึ้นไปเบิ่งสูงๆเบิ่งเอื้อบุก ได้หน่วยสได้หน่วยสองหน่วยก็พอเดี๋ยวไปออม เห็นบ่พี่น้องตาทองขึ้นไปแนมหา ฮะ หน่วยแก่ หน่วยหน่อยบ่มีนะ
แนมหาอยู่
เออขึ้นดีๆเด้อเฒ่าเด้อเห็นบ่พี่น้องตาทองบืนล่ะ
ป้าเขาคือเป็น
อืม หลายหน่วยอยู่ที่เฒ่า ฮะ มันแก่เหมือนน่ะ บ่บ่มันมันมันมีจังหน่วย ฮะ
จักหน่วยบ่ฮู้ดอก
โอ้ฮะ
แก่อยู่สองหน่วย
เออมันแก่หมดน่ะเฒ่า สิได้พ่อแกล้งบ่ ติ
หน่วยเดียวก็พอแกงดอก
เออโอ้ขึ้นอุ้ยเห็นป้ายพอบ่อยๆยายบ่หูซูมเด้อเบิ่งตาทองขึ้นเบิ่งสิมันบื้นขึ้นคัก ฮะ เอา เอาใหม่บ่ ฮะ
บ่บวบนะ
บ่บอกแกล้งติ
คอยคือเก็บอยู่เทิงที่ผู้นั้นตกไปได้ก็ได้
เออเจ้าได้บ่กะซั่น
ได้หน่วย
น่ะหน่วยนี่ตก
ตกไปก็ซะ
คักเลยลงเลยอุ้ยหล่นลงเลย เอา งาใต้ได้ หาหินเตะ ขาตาทอง ตาทองถิ่มลงมามุนหมดเลย พอแกงอยู่จ้ะพอแกงอยู่ เขาเอาบ่ได้ได้พ่อแกงใส่ป้าก็ลงมาเด้อเฒ่าเด้อ คันว่าหมดแดง อุ้ยหาบ่ได้เด้อเฒ่าอุ้ยเบิ่งทีละหน่วย ขอยยานมันถิ่มลงมามันแตกคือวังหนึ่งอีกที่เฒ่า อู้นะ เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อนค่อยบื้นไปอีกเถอะ เอาพ่อแกล้งก็เอานะ อันนี้มาเออ ได้สองหน่วยก็พ่อแกล้งอะไรเท้า เออเสียงตะทอง บืนขึ้นหมดครบลงมาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่แหละอีสานบ้านเฮาสีชีวิตต้องหามาหากินอย่างสี่เลยจ้า ดีกว่าไปสื่อเขาเฮ้อ ไม่ตกลงมาเกือบใส่หัวใหญ่ ลิสะ ยายหลบ ขอตูดขออภัยเด้อยายหับบ่บ่ได้ ยายบี้ มีแค่นี้พี่น้องนี่หัวใหญ่ๆเลยนี่ แกงแสบ นี่ บ่พี่น้อง นี่ได้แกงอยู่ไปเท่าถือเอา กับป้า พอดีกำลังแกงแสบ แต่สิบ่ได้แกงให้เพื่อนเห็นดอก อืมเอา
ขวดหนึ่ง
เอาไปเอา
เขาก็บ่ได้กิน
วันที่เจ้าผาดลงมาข่อยเอาบ่ได้ ขวดใหญ่เอาเสียม เคลียร์ นั่น เออ ตกลงมาก็พังหมดตัวเนาะเฒ่า แต่ถึงป่าแต่ถึงผักไปแกง เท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 ไปเทเบิ่งเอาสิสาแกง อืมเอาสิถาออม แต่เฮาบ่ได้อันนี้ให้เห็นดอกเฮาใช้เฮาเฮ็ดของกินแล้ว นี่ กันนึ่งป้าไว้แล้วนี่ พี่น้อง หากินหาอยากมาแล้วยาย ยายนึ่งป้าไว้แล้วยายก็จะหากิน ตัวนี้ป้ายายซื้อนี่ป้าหยังน้อเขาอื่น ป้าขาวนี่จ้า
ต้อนรับพี่น้อง
โอ้ยหมานอยู่เด้อจ้าเด้อนี่หมานอยู่ นี่ ยายกะ ให้เบิ่งเฒ่า เออนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ขนาดมีน้ำหลายได้เอาบ่หมดได้จ้านี่ เดี๋ยวยาย สิจบคลิปเด้อมันนี่นี่ตัวนี้ยายจะเอามาแกง ตัวนี้ยายกะสิเอาแกงใส่บักบวบเด้อจ้าแต่ยายสิบ่ทายให้เห็นยายเฮ็ดกินไว้แล้ว อืมยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อคลิปหาปลา กับ บักบวบจะเอามาออมเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า